วันนี้เป็นคิวของน้องเล็กจิ๋วแต่แจ๋วอย่าง GLA สองห้าศูนย์ AMG รุ่นท็อปกันแล้วค่ะ ด้านหลังจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ เพราะว่าเป็นรูปทรงแฮชแบ็กด้านหลังก็เลยหลังคาสูง และมีพื้นที่เก็บของที่มากพอสมควรเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าทำให้ใช้สะดวกในชีวิตประจำวันมากๆเลยค่ะ วัสดุที่เลือกใช้เนี่ยก็ไฮโซหรูหราแล้วก็sporty มาก ๆ ด้วยการใช้หนัง Alcantara นะคะ ทั้งตัวเบาะเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตนะคะ คันละ สี่สิบ ล้านตัว AMG Black Series ที่หนึ่งได้เคยรีวิว ก็ใช้วัสดุหนัง Alcantara ตัวเดียวกันกับในรถคันนี้เลย สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกๆ คนเลยนะคะ และในไลฟ์สดวันนี้ก็พบกับรถเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ จาก Benz Motor Mall ค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องต่องนะคะ Car Detail Specialist ของเราที่กำลังช่วยเราเช็ดรถให้สะอาดอยู่ในขณะนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยรีวิวรถ SUV สุดหรูรุ่นใหญ่ไปหลายคันมากๆ ไม่ว่าจะเป็น ML GLE GLC หรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า มายาวโรๆมากๆนะคะ วันนี้เป็นคิวของน้องเล็กจิ๋วแต่แจ๋วอย่าง GLA สองห้าศูนย์ AMG รุ่นท็อปกันแล้วค่ะ ซึ่งเรียกว่าไม่ได้รีวิวมานานมากๆนะใน หก เดือนที่ผ่านมานี่น่าจะรีวิวไปแค่คันเดียวหรือ สอง คันเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะของ GLA เลยนะคะที่ออกมานะคะ ยกเว้นถ้าไม่นับพวก AMG Line นั่นเองนะคะ สองห้าศูนย์ AMG นี้มีแรงม้าถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเรียกได้ว่าเทียบเท่า อี สองห้าศูนย์ Coupe รุ่นใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ภายนอกของเขาสวยโดดเด่นมาก ๆ ด้วยรายละเอียดของชุดแต่ง AMG ที่ทำให้รถ Compact SUV คันนี้มีความหรูหราอัพขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งกันชนหน้า AMG นะที่ดูล้ำสมัยมาก ๆ ของตัวโฉม Facelift นะคะ หน้ากระจังนะคะ ตัวนี้นึงชอบมากเลยเป็นเอกลักษณ์ของตัว Facelift ก็คือหน้ากระจังเขาจะเป็นรูๆนะคะ เหมือนกับของ GLE เหมือนกับของ GLC เหมือนกับของ ML นะคะทำให้เขามีความดูมีความเป็นรุ่นใหญ่ดูอัพเวลขึ้นมาอีกเวลหนึ่งนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะก็จะเป็นไฟหน้าสีดำ LED High Performance ซึ่งไฟ LED เนี่ยจริงๆเขาดวงเล็กๆเองนะ แต่เขาทำงานสอดประสานกันหลายสิบดวงค่ะทำให้ได้แสงที่สวยคมชัด สามารถที่จะใช้วิ่งต่างจังหวัดได้เลย รูปทรงของตัว GLA นะคะ แน่นอนเป็นทรงแฮชแบ็กแบบ SUV แต่มีเส้นสายของความเป็นสปอร์ตไปหมดทั้งคันเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ เพราะว่าเป็นรูปทรงแฮชแบ็กด้านหลังก็เลยหลังคาสูง และมีพื้นที่เก็บของที่มากพอสมควรเลย แล้วก็ยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าทำให้ใช้สะดวกในชีวิตประจำวันมากๆเลยค่ะ และภายในนะคะก็มาพร้อมกับความท็อปทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็น AMG Sport Package นะคะ ทั้งพวงมาลัย AMG แบบ สาม ก้านเขาจะมีดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยมากๆ ใช้หนัง Nappa สุดนุ่มแล้วเย็บตัดด้านในด้วยสีแดงนะคะ ให้ความรู้สึกที่เป็นรถสปอร์ตมากๆเลย ด้านหลังพวงมาลัยก็ยังมีปุ่มเกียร์ Tiptronic ที่เราสามารถ shift เกียร์เองได้สำหรับใครที่ชอบ feeling ของเกียร์ธรรมดานั่นเอง ออปชันอื่นๆ คือเต็มมากไม่ว่าจะเป็นด้านบนที่เป็นหลังคาแก้ว panoramic roof เต็มบานให้ความรู้สึกที่เราสามารถดื่มด่ำกับธรรมชาติ หรือจะวิวดื่มด่ำกับวิวเมืองก็สามารถที่จะฟินได้เต็มที่เลยนะคะ ออปชันดีๆ อย่างเข้าออกรถด้วย Keyless Go ขึ้นรถกดปุ่ม Start ด้วยปุ่ม Start นะคะ หรือว่าจะเป็นแป้นเบรกแป้นคันเร่งที่เป็น เอ เอ็ม จี ก็มีมาให้ครบในคันนี้เลยทีเดียวค่ะ วัสดุที่เลือกใช้เนี่ยก็ไฮโซหรูหราแล้วก็sporty มากๆ ด้วยการใช้หนัง Alcantara นะคะ ทั้งตัวเบาะเลยทีเดียว เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตนะคะ คันละ สี่สิบ ล้าน ตัว เอ เอ็ม จี Black Series ที่หนึ่งได้เคยรีวิว ก็ใช้วัสดุหนัง Alcantara ตัวเดียวกันกับในรถคันนี้เลย แถมคันนี้เนี่ยยังได้รูปทรงเบาะที่เป็นรถสปอร์ตมากๆ ก็คือ หัวหมอนกับบริเวณตัวเบาะเนี่ยจะเชื่อมต่อกันเป็นเบาะเดียวกันเลยนะคะ ให้ความรู้สึกเหมือนเราเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในสนามแข่งเลยทีเดียวค่ะ ออปชันอื่นๆนะคะ ก็มีมาให้ครบครันไม่ว่าจะเป็นตัวจอ command ตรงกลางที่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของเราต่างๆนะคะ ใครมีเพลงสตรีมมิ่งอะไรในมือถือก็สามารถที่จะฟังในตัวรถได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะคะ เบาะ Memory Package นะคะ การปรับทั้งหมด แปด ทิศทาง หรือว่าการปรับช่องแอร์รุ่นใหม่นะคะ ที่ออกแบบมาให้คล้ายกับช่องแอร์เครื่องบินในสมัยก่อนนะคะ ก็เรียกว่าทำได้ลงตัวมากๆสำหรับรถคันนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้จะเห็นว่าดูสวยใหม่เอี่ยมอ่องมาก เพราะรถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่น กิโล แล้วเป็นโฉมใหม่ facelift อีกด้วยนะคะ ราคาก็สุดพิเศษมากๆ หนึ่งจุดหกห้า ล้านบาทเท่านั้น ใครพร้อมเปย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์เบนซ์มอเตอร์มอลล์ก็ยินดีให้คำปรึกษาในทั้ง สอง เคสเลย หรือใครมีคันอื่นที่บ้าน มีคุณลุง มีรถลุง รถป้านะคะ ที่เราแบบเบื่อหน้าเขาแล้ว ก็สามารถที่จะเอามาตีเทิร์นเป็นเงินดาวน์หรือว่าใช้แทนมูลค่าเงินสดได้เลยง่าย ๆ เลยค่ะ ฝากเบอร์ไว้ได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยที่เครื่องหมาย at แล้วตามชื่อตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall ตัวเล็กติดกันหมดเลย และเช่นเคยค่ะ รถดีๆ เด็ด ๆ แบบนี้จะอัพให้เห็นในกลุ่ม Open Chat ก่อน ใครอยากเห็นสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนคนอื่น จะได้ตัดหน้าจองก่อนคนอื่นเลยนะคะ สามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ได้ด้านล่างเลยค่ะ วันนี้เหน่งๆต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ